การจัดแถวและหากส่วนราชการใดต้องการบันทึกภาพนะครับเรียนเชิญท่าน ในระหว่างนี้ครับเมื่อท่านวิธีการจัดแถวที่ง่ายสุดเลยคือมองเมื่อเขาเหล่านั้นเข้ามาชมกิจกรรมของพวกเรายกตัวอย่างตอนนี้เข้าที่เรียนเชิญท่านจัดให้สวยงามได้เลยนะครับเป็นการมาร่วมกิจกรรมทุกภาคส่วนนะครับของปีนี้ ยี่สิบหก ของทุกปีนะครับ ราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันเป็นการแสดงออกทั้งพี่น้องประชาชนคนไทย
ประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย ประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโดยมีหน่วยงาน
นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันต่อต้าน องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้กำหนดให้ เพื่อให้ประเทศสมาชิกอาเซียนเป็นเขต เพื่อสร้างชุมชน สังคมที่มีคุณพระเจ้าอยู่หัว เถลิงถวัลย์ ยแปดสิบสี่พรรษา ประสบนิกรจำจึงขอเชิญชวนคนไทย และทุกหน่วยงานที่ได้ทุ่มเทเสียสละ ต้องขอขอบคุณ ท่านปลัดจังหวัด วันชัยในฐานะ ส่วนหนึ่งคือส่วนของสถาบันการศึกษา ภาคเอกชนทุกหมู่เหล่า ซึ่งทางจะจงรักภักดี ต่อชาติ จะไม่ยุ่งเกี่ยว กับยาเสพติดกำลังกาย กำลังใจ และสติ สาม สอง